ธรรมเป็นส่วนแห่งวิชชา ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างเหล่านี้เป็นส่วนแห่งวิชชามีอยู่ สองอย่างอะไรเล่า สองอย่างคือ สมถะและวิปัสสนา ภิกขุทั้งหลาย สมถะเมื่ออบรมแล้วจะได้ประโยชน์อะไร อบรมแล้วจิตจะเจริญ จิตเจริญแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เจริญแล้วจะละราคะได้ ภิกขุทั้งหลาย วิปัสสนาเล่าเมื่อเจริญแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เจริญแล้วปัญญาจะเจริญ ปัญญาเจริญแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เจริญแล้วจะละอวิชชาได้ ภิกขุทั้งหลาย จิตที่เศร้าหมองด้วยราคะย่อมไม่หลุดพ้น หรือปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชาย่อมไม่เจริญด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะสำรอกราคะได้จึงชื่อว่าเจโตวิมุตติ เพราะสำรอกอวิชชาได้จึงชื่อว่าปัญญาวิมุตติ